大家好พวกเรา UnniUnnun อ่ะ
大家好อันนี้อัน
ค่ะวันนี้อีฟก็จะพาพี่ยินมาดู สมาพันธ์คนโชคดีค่ะ ก็คือเป็นผู้ชนะในรายการ The Coming One Four
อืม
ที่ทุกคนขอมาให้ทำก็คือวันนี้
มาแล้วมาทำแล้วเออ
ใช่เพราะว่าสมาพันธ์ออกเพลงใหม่มาพอดีแล้วก็มี MV ด้วย
อันนี้ก็เป็นเพลง Anti-Anxiety Guide นะคะ
ขออภัยถ้าพูดไม่ถูก
อืม
ไปดูก่อน
凌晨3点整，这里是贩卖焦虑指南，您身边的反焦虑专家。
จะบอกกันคือตัวอีฟฟังเพลงแล้วแต่ยังไม่ได้ดู MV
อืม
要做的事，带来日记就在下周。楼上情侣又传来很大玩笑声，我一个人，哦哦，哦哦哦哦，还没到晚上，我不能投诉。
น้องมี
很烦。总是不免我只能要在周末加的班，情人你发来信息说我想你怎么办？哦哦哦哦哦哦，可昨天的谁让可发微博？
เรา เมื่อชี
恩爱，权力突然开始健身，看起本一样的书，他们是被贩卖焦虑，现在你是内心雾。
เจ้าเผอ พี่มาเจอ
慢慢
มีกี่คนอ่ะ
ค่ะ 5 คน
我不需要被动主义，贩卖好多焦虑，我不参与内卷化的生意，没有买卖，哪里还有伤害？绿色无公害，我只是真的在我 take my eyes。对对对对，你说的对，Oh I'm 累累累累，真的很累，哦我不会会会会，真的不会。从我高中就学会拒绝了好吗？
พี่มาเจอรอด
还没学会该怎么做，情绪分类跟未减肥教过的大量智商税，我真的笨。哦哦哦哦哦，可订单已经超过了极点，不对。朋友总抱怨情感不顺利或是恋爱，讲道理聊一整晚，软硬不吃我很难。哦哦哦哦哦哦，不行就赶快和他 say goodbye。随着年龄增加，开始收到婚礼的请柬，可是别人的幸福慢慢带到无名指尖。收下祝福。
ช่วงนี้มองพี่มาเจอมาก
我不需要被动注意，贩卖好多焦虑，我不参与内卷化的生意，没有买卖，哪里还有伤害？绿色无公害，我只是真的在乎 take my eyes。对对对对，你说的对，Oh I'm 累累累累，真的很累，哦我不会会会会，真的不会。从我高中就学会拒绝了好吗？
เสื้อคุณคุณ เอาเสื้อหัวใจ
被动主义成了好多焦虑，生活不易，
คนที่เสื้อหัวใจนี่เป็น เล่นอะไรอ่ะ
มือกลอง
成年人的叹息，没有买卖，哪里还有伤，哪里会有伤害？绿色无公害，我只是真的
ชื่อหูหวีถง หูหวีถง
Take my eyes。被动主义，贩卖好多焦虑，拒绝参与内卷化的声音，没有热爱，哪里还有期待？别让我辗转当焦虑被贩卖后 Take my eyes。对对对对，你说的对，我爱你累累累累，真的很累，我不会会会会，全都不会，从我高中就学会拒绝了好吗？
เป็นพี่ใหญ่ของวง เป็นหัวหน้าวง
นี่
อ๋อ
คนเสื้อม่วงก็น่ารักหล่อนะ
เจ้าคือ
从我高中就学会拒绝了好吗？
อุ้ยแต่กองน่ารักสุดเอาดี
โอ้ใช่พี่เจ้าคือเป็นแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูในเพลงต่อไป
现在时刻凌晨3点整，这里是贩卖焦虑指。
เห็นไหมเนี่ยถูกชะตากับแรป <laughs> แรปเปอร์
อ๋อ
โอ้ยแต่มือกลองอ่ะมัน เนี่ยอย่างเงี้ย
เอ็นดู อ่ะเนี่ย คนแรก เอามันจะกลับด้านใช่ไหมทุกคนอ่ะคนแรกคือหัวหน้าวง
อืม
ชื่อหูอีถงคือเรียกเราหูก็ได้แล้วคนที่สองก็คือเป็นนักร้องนำก็คือน้องหมี <laughs> ไม่ใช่ น้องชื่อหงเทียนเจีย แต่ว่าในรายการก็คือเขาเรียกน้องว่าน้องหมีหมีน้อยอ่ะ
เขาหน้าตาดีนะแต่ผมทรงผมก็ไม่ได้
<laughs> เสียงไป แล้วก็นี่ค่ะคนที่สามเป็นแรปเปอร์ก็คือชื่อว่าเจ้าเคอ
ชอบโดนแรปเปอร์ตบ
มาอีกสองคนอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
ใช่นี่เสื้อฟ้าก็คือน้องเสี่ยว ไม่เคยพูดได้อะน้องชื่อ รุ่นฉี หลี่รุ่นฉี แล้วก็อีกคนสุดท้ายก็คือชื่อมาเจอ
มันก็ดี
พี่มาเจอดีมากจริงๆจะบอกพี่มาเจอคือเป็น คู่ชิปของน้องใน Coming One คู่จิ้นกับเจียหยวน
อ๋อ
ไปดูเพลง คือน้องอ่ะฟังมาก่อนใช่ป่ะแล้วน้องไม่คิดว่ามันจะมี MV เพราะว่าแบบ ไม่ค่อยมี MV ให้ดูเลยจริงๆหาดูยากมาก
อืม
แล้วก็แบบน้องฟังเพลงไปสักพักหนึ่งแล้วเพิ่งแบบมารู้ว่าแบบอ้าวมี MV ก็เลยโอเคมาทำ MV แทน แล้วก็คือ ฟังอะฟังไม่ออกหรอก <laughs> แต่พอมาดูก็คือแบบ เป็นเกี่ยวกับการทำงานนี่นะใช่ไหมชีวิตของแบบ ออฟฟิศหน่อยๆ เวลาเหนื่อยเล่เล่เล่น่ะฟังออกคำเดียว
อืม
<laughs>
แต่ชอบ mood and tone ของ MV นะมันแบบ สีมัน match
อย่าเขียวๆแดงๆส้ม
เหลือง
นั่นแหละ เพลงดี ก็คือสมพันธ์นั่นเองค่ะทุกคน ไปอีกเพลงหนึ่ง โอเคค่ะนี่ก็จะเป็นอีก stage หนึ่งที่สมพันธ์คนโชคดีได้ไปขึ้นนะคะก็ ที่เอามาคืออยากให้พี่ยินได้ดูอยากจะแนะนำพี่ยินว่ามันดีขนาดไหนงั้นเราไปดูเลยค่ะ อ๋อบนหัวเป็นตัวเต็ม อ๋อใช่แล้วก็หาดูยากด้วยทุกคน โอ้ยอันนี้ตอนแรกๆเลยใช่
该跨过的都跨过了，
หนูชอบเพลงนี้มากจริงๆก็ชอบทุกเพลง
谁又
อันนี้ใช่คู่
ของสมพันธ์
懂得谁是错
จิ้นกับ ใช่คนเดียวกันปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
的？算我错了，
อืมอันนี้คู่จิ้นคู่จิ้นของเจหยวน
我累了，
ชอบทรงผมเขา
บอกแล้ว บอกว่าทรงเนี้ย
会变吗？
ยังไม่ถูกน้อง
还有机会做孩子吗？
ชอบทรงปัจจุบันมากกว่า
เก๋อยู่แล้ว อืม ตายไปเลย
น้องหมี อันนี้คือพี่มีธง
ว่าไง ว่าไง
ไม่ใช่ ออกเสียงเหมือนเฉยๆแม่ มา เจ้าคือ
成功带着他的梦想前行，一路飙升不管无年龄。曾与恶魔做了交易，因为能打破的不变成的天平。他的善良控制他的举动，天生的天真却被利用。他的选择相信这个世界，但这世界带给他的直接。他没想到，原来丛林法则竟是这般残忍啊！原来眼睛看到的并非就一定完整啊！但是不友善的世界能被改变，纯真的孩子他很怀念，他想不被这个环境改变，不改变不人摆，不可不愿当个摆件。有多少个充满着希望的孩子，在舞台上享受光亮，在昏暗的灯光下充实出未来，还在他竞选的方向。尽管这世界曾抛弃你，但也要一直跑，别再犹豫。这一场战役在结束后，兄弟们
อยากไปคอนเสิร์ตนะแม่
ชอบจริงๆเลยปาติ
在一起好好休息。拜托你找到你自己，认清楚哪个才是你，别对他产生了质疑，理解你过程中肯定有失意。热闹的欢呼我体验过，带刺的玫瑰我触碰过。低谷时心情会落寞，压力时常让你显得很做作。
โอ้ มาเถอะ อ้าว มือกีตาร์
อุ้ยแล้วเขาแต่งตัวเหมือนพ่อหนุ่มแอปเปิลเลยอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนไหม
พ่อหนุ่มแอปเปิล
ชื่อ
อ๋อ
ที่ในปัจจุบันอะ
ไม่ใช่ชูห้าว พ่อหนุ่มแอปเปิล
键盘小李。
อืม
ที่เป็นคู่กับมาริสา
อืมอืมอืม คนคีย์บอร์ดคุณเนาะ คือข้างรักทั้งวงอะมึงอะ
อืม
鼓手老胡。
แม่จ๋า
เรื่องตีกลองคือยกให้พี่บีโถ ไปเลย
แล้วเขาในรายการเขาร้องเพลงปะ
ร้อง บาง
ร้องร้องเน้นเน้นร้องหรือเน้นแรปหรือเน้นเน้นเน้นแบบเน้นดนตรี
หมายถึงพี่บีถงใช่ไหม
อืม
เล่นมือกลอง
กลองทุก
เน้นกลองอืม
คาราเบล
ใช่ เพราะว่าในรายการก็จะมีนั่นแหละมันเป็นวง band อะ มันจะต้องหาทั้งนักดนตรีแล้วก็นักร้อง อืมแต่ว่า
อ๋อคือมันต่างจากซีซั่นปัจจุบัน
ใช่ต่างกันมากไม่เหมือนกันเลย มันเป็นวง band ไงมันแบบมันต้องหาวงอ่ะอืมต่างคนต่างมาแต่ว่าอยู่วงเดียวกัน อืม
我还存在。We never die。
น้องหมี
อืม ว่าไป
我还存在。
ลองเพลงได้เกือบทั้งหมดอะซีซั่นสี่อะ
We never die。我还存在。
อย่าไปแบบยืนอยู่ ตรงหลุมแล้วก็มองเขาเล่นเล่นกลองมาก
ใช่ ใช่ไหม มันควรจะเป็นอารมณ์นั้น
带我们一起做自己，OK？这个钱就让你们做自己的，You feel it？多谢晒广州，谢谢广州，
ตอนนี้นั่งอยู่ที่บิ๊กเม
希望你们
n เทน
可以享受今天这个夜晚，
นั่งอยู่ข้างหน้า
也可以听到你们内心自己的
คอยมองนักร้อง
แถวหน้าเท่านั้น
声音。我们总有机会再见面的，在更大的舞台上，在更多的音乐上，我们总可以再见面的。
ใช่หน้าเหมือนคนเกาหลีอ่ะ อ้าวไม่ใช่
จีน เด็กเก่า YG
ยากว่ะ
该换上的都换上了。谁失败了？谁离开了？
ชอบทรงผมใหม่
This is พี่มาเจอ
มุยยังหล่อด้วย
ใช่
我
เออ
ใช่ไหม
错了，我累了，
เออวาสอัน
อ๋อ
会变了，还没机会做孩子了。
โอ้โหแม่ตาย หนูอยากคิดหนูคิด Oh my god มีช่วยทั้งวง เอายังไม่จบ อยากดูอีก ค่ะทุกคนวันนี้พอเป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวจะไปหาคลิปมาใหม่อีก เพื่อให้พี่ยินได้ดูอีก
โดนตกไปสองคนสองสามคน
ก็เกือบทั้งวงแล้วเลย <laughs> สองคน ค่ะก็นั่นแหละทุกคนฝากด้วยค่ะ The Coming One C Super Band นะคะ ฝากไปดูได้ย้อนหลังได้ที่ VTV มีครบทุกตอนเลย
แล้วก็
สนุกมาก
แล้วก็ <laughs> ฝากช่องเราด้วยนะคะ UnniUnnun ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เราก็ไปแล้ว บ๊ายบาย